ผมขอโทษครับ แม่ จะไม่แพ้ใครแม้ตัวเราเอง คุณช่วยชีวิตผมเอาไว้ครับ ภาพที่ผมเห็นในตอนนั้นในหัวของผมมีแต่คำว่า ทำไมกันนะ ทำไมเขาถึงได้เฉิดฉลาดขนาดนั้น ความรู้สึกที่เขาส่งออกมานั้น แค่เสี้ยววินาทีที่ผมได้สัมผัสมัน มันทำให้ผมอยากมีชีวิตต่อ ได้เจอเป้าหมายในชีวิต ท่ามกลางความมืดมิด ไฟของคุณ ได้จุดประกายไฟเล็กๆในหัวใจของผม ผมอยากจะเป็นแบบคุณครับ เป็นเป้าหมายให้ใครสักคน หรือผู้คนอีกมากมายที่ยึดเหนี่ยว ในวันที่เขารู้สึกหมดสิ้นทุกอย่าง ในวันที่พวกเขาเป็นเหมือนกับผม แต่เป็นตัวของตัวเองจริงๆ เป็นตัวของตัวเอง ที่ไม่ต้องเสแสร้งอีกต่อไป นั่นแหละ คือความหมายของคำว่าไอดอลของผม ทั้งหมดนั่นน่ะ มันไม่ใช่ความผิดของนายหรอก มันเป็นเพราะความไร้เดียงสา ที่อ่อนต่อโลกใบนี้เกินไปเท่านั้นเอง นี่ แม้แต่ในตอนนี้ นายเคยลองถามใจตัวเองดูบ้างไหม ว่ามันรู้สึกยังไง ไม่เคยครับ งั้นลองถามดูสิ ตอนนี้เลย ว่าเสียงในหัวใจของนายมันบอกว่าอะไรอยู่ เจ็บครับ งั้นลองตะโกนมันออกมา เอาให้ทั้งโลกได้รับรู้ ถึงความเจ็บปวดของนาย ฮะ แค่นี้เหรอ ยังใช้ไม่ได้ เนี่ยเหรอ ความเจ็บปวดที่เจอมา มันมีแค่นี้เองเหรอ ตะโกนออกมาอีก ดังอีก ดังให้สุดชีวิตเลย
อะไร อะไร
ฮะ
อะไร อะไรของเขา
ใช่ใช่ซื่อตรงกับความรู้สึกแบบนี้แหละถึงจะเป็นนายอะนะ ที่ฉันจะบอกก็คือ นายน่ะแบกโลกทั้งใบเอาไว้คนเดียวไม่ได้หรอก จะเก็บมันเอาไว้คนเดียวเลย บางทีปล่อยมันออกมาบ้าง มันก็ไม่เลวนะ ถึงโลกใบนี้มันจะไม่ยุติธรรมกับนาย ถึงโลกใบนี้มันจะเน่าเฟะแค่ไหนก็ตาม พวกเราก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป นายต้องเรียนรู้ที่จะเติบโต เพราะถ้าสักวัน ฉันไม่อยู่แล้ว นายจะอยู่ยังไงล่ะ งั้นฉันจะให้รางวัล ที่นายมีชีวิตอยู่จนมาถึงตอนนี้ได้ ฮะ ตอนนี้นายเจอมาได้ยัง ความสุขที่แท้จริงของนายนะ ฮะ ถึงฉันจะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบอะไร แต่ว่าฉันนะ ก็เคยเป็นมาแล้วนะ ไอ้เจ้าไอดอลชื่อดังอะไรแบบนั้นน่ะ ตั้งครั้งหนึ่งเลยนะ ทั้งที่ได้รับการชื่นชม ได้รับการยอมรับขนาดนั้น แต่ทำไมกันนะ ข้างในของฉัน มันกลับรู้สึกว่า ว่างเปล่า มาโดยตลอด เป็นได้แค่เงาที่ว่างเปล่าเท่านั้น ฉันเคยตั้งคำถามนะว่า ถ้าฉันไม่ใช่ไอดอลที่พวกเขาต้องการอีกต่อไป ฉันจะยังมีคุณค่าอะไรเหลืออยู่อีกไหม จะยังมีคนที่ต้องการฉันอยู่หรือเปล่า ฉันน่ะ ตามหามาตลอด ผู้คนที่มองเห็นหัวใจจริงๆของฉัน ผู้คนที่มองเห็นตัวตนข้างในของพวกเราจริงๆ นี่ไงล่ะ หลักฐานการมีชีวิตอยู่ของพวกเรา ดวงไฟนี้เปรียบเสมือนกับหัวใจ ถ้ายิ่งหัวใจและจิตใจของพวกเราเข้มแข็งขนาดไหน พวกเราก็ยิ่งทรงพลัง ทรงพลังถึงขั้นที่ว่า เปลี่ยนจินตนาการให้กลายเป็นรูปธรรมได้ทุกอย่างตามที่หัวใจนั้นปรารถนา หรือแม้แต่ถึงขั้น ส่งมันตัดผ่านกาลเวลาและความเป็นจริง นายเองก็ใช้มันได้นะ ครับ งั้นมาลองใช้มาดูหน่อยไหม เอ๊ะ ตอนนี้เลยเหรอ ตั้งจิตใจให้มั่น แล้วลองยิงไปที่ถังขยะนั่นดู
เปิดมาทำได้มันก็เก่งเกินไปแล้วของแบบนี้ไม่ต้องใช้เวลาเนี่ย
ถังมัน
ฮะ
นี่นาย ทำอะไรลงไปเนี่ย ใช้พลังครั้งแรกนายก็สร้างโฮมัน
ไม่ใช่ครับหยุดพูดก่อนจะจบคำนั้นเดี๋ยวนี้เลยคุณลอเจ้านี่มันก็แค่หมาที่บังเอิญอยู่ในถังขยะเท่านั้นแหละไม่ใช่ฝีมือผมนะ
งั้นรีบพามันกลับไปที่เบสซิ่งเดี๋ยวนี้เลยระหว่างที่ยังพอทำอะไรได้บ้าง สภาพจะตายไหลไม่ตายแหล่แล้วเนี่ยเจ้าโฮมัน
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง เฮ้ยนายลืม
ไอ้นี่นะ ฉันทำได้แล้วนะ ฉันพาเขา มาจนถึงตรงนี้ ได้แล้ว สัญญาที่พวกเราเดิมพันกันเอาไว้ สักวัน มันจะยังเป็นจริงได้หรือเปล่านะ นี่ ทุกอย่างที่ดำเนินมาจนถึงตอนนี้ มันยังเป็นอย่างที่นายคิดอยู่ไหม นายยัง คอยมองพวกเราอยู่หรือเปล่า โซลัส